สวัสดีอีกหนึ่งคลิปครับพี่น้อง มาพบพ้อกับหน้างานอัดเฟืองอีกเช่นเคยนะครับ ก็ยินดีต้อนรับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมรับฟังในคลิปของผม ช่องปอนรถไถนะครับผม มื้อนี้ก็พามาลงหน้างานเฟืองเมบครับ ก่อนสิว่าเฟืองเมบเพิ่นก็ล่อมาโดนแล้วครับ พี่น้องกันนี่นะครับ หน้าลุงผมตัวนี้ ของพี่น้องเอาไว้รุ่นหมู่ว่าซั่นเพิ่นว่า <laughs> เพิ่นก็เอางัวมาล่ามนะพี่น้อง อย่าว่าเฟืองมันอยากลงนะครับ ตอนนี้ก็น่าจะได้ร้อยแล้วนะครับ 3-4 โมงเช้า เฟืองก็บ่ถือว่าหนาครับ ยังบางอยู่ แล้วท่งนี้ก็สิไปลงท่งนาต่อครับ ช่วงนี้ก็ช่วงกลางฤดูกาลนะครับ กลางฤดูกาลคือว่าเฮาอัดมากะเครื่องทางแล้วนะครับ อีกเครื่องทางก็น่าสิแล้วครับ ก็ยังมีอีกแน่นะครับ หน้าป่าหน้าดงม่วนเฟืองบางนะครับ ไปเลาะเก็บเลาะเล็ม ถึงพอได้เติมกันไปครับผม มื้อละ 700-800 มื้อละ 1,000 นะครับ มื้อใดหมานก็ได้ 1,000 อยู่พี่น้อง มีมื้อหนึ่งก็ได้ 1,100 นะครับ เลิกเลิกแน่ เอา สำหรับมือใหม่นะพี่น้องนะ อันนี้สำหรับมือใหม่เด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดมืออาชีพแล้ว ผมเว้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยครับ อัดเฟืองนี่มันสิหมุนได้หลายท่านะพี่น้อง สำหรับความคิดผมนะครับ หมุนขวาก็ได้ หมุนซ้ายก็ดีครับ เนี่ย โดดข้ามเฟืองไปเลยพี่น้อง หัวหน้าใหญ่เพิ่นก็อยู่นำผมมานี่ก็เครื่องฤดูกาลนะครับ ก็ยังบ่ทันได้ชินนะ นี่เก่งอยู่ครับ เราก็บ่ทันฟ้าวทันฟังนะครับ แต่ว่าขับจำนี่ก็รถบ่ห่างบ่มนนะพี่น้อง ไปเรื่อย แต่ว่าการเก็บเฟืองของเรา เราบ่ถอยเอาครับ คือจั่งมันบ่เบิด เอา เว้าถึงเรื่องการหมุนเฟือง การอัดเฟืองนะครับ หมุนขวาหมุนซ้าย ก็มีอยู่ว่า ถ้าเฟืองล้ม เขาล้ม หรือว่าเขาแบบว่าตอเฟืองมันยาวโพดนะครับ มันสวนตอจั่งซี้ มันสิไปยาก มันสิได้ถอยเก็บดูนะครับ เฮาก็ต้องอัดวนซ้ายครับ ไปตามฮอยรถเกี่ยวครับ แต่ว่าถ้าเฟืองค้างตออีหลี หรือว่ามันมีปัญหาเรื่องสวนตอ เฮาก็หมุนขวาครับ มันก็สิบ่เสียเวลา การหมุนขวาของผมก็มาในรูปแบบใหม่อีกหนึ่งนะครับ คือว่าผมสิหมุนขวาเลยครับ แล้วก็จ่งกลางไว้เส้นหนึ่งครับ แล้วก็เก็บข้างสุดท้ายครับ มันสิดีต่อพวกผู้เก็บเฟืองให้เฮานะครับ ผู้เก็บเฟืองให้เฮาก็สิบ่ได้ฟ้าวครับ เฮามาฮอดเฮาก็หมุนขวาเลย จั่งซี้แบบหมุนขวาเลย ผู้เก็บเฟืองก็ค่อยย่างเก็บข้างไปครับ เก็บขึ้นกันแท้นี่ครับ คือจั่งซี้ นี่ มันสิเหลืออยู่ครับนี่ เอาไปเก็บสุดท้ายครับ บาดนี้คือจั่งผมเป็นผู้เก็บเฟืองสิ ผมสิมาเก็บ สุดท้ายโมครับ นี่ครับเก็บขึ้นไว้เขา ก็บ่ได้ฝ่าวนะครับแต่ว่าถ้าเขาเก็บขางก่อน คนเก็บเฟืองต้องฝ่าวแลนนะครับแลนไปเก็บออกตั้งแต่รถก็เสียเวลาครับได้จอดท่าผู้เก็บ ถ้าแบบนี้ มันก็บ่เสียเวลาพี่น้องผู้เก็บก็ค่อยๆเก็บไปครับผู้อัดก็ฮอดห้องกลางนะเขาก็สิวนเก็บขางครับบานเก็บสายมา แต่ว่านี่ก็สิเก็บบ่ทันหรอกพี่น้องค่าได้ถ่ายคลิป ราคาก็บ่ดีปานใดครับทางบ้านผม11 บาทครับ ทางบ้านอาจารย์ต่อมก็ได้ยินข่าวว่า10 บาทบ่พี่น้องโอ้ ดำกันแห้งครับดำกันแห้ง เสือกปานต่อเองได้ครับ เพิ่นสิมักปลดเกียร์ครับบาดน็อตเซฟตี้ก็สิขาด อ่ะหมอทั้งเรื่องหมุนเฟืองคือว่า ถ้าเฟืองข้างต่อเฮาหมุนซ้ายหมุนขวาบ่ผิดนะครับสำหรับความคิดผมนะ ผู้ใดมืออาชีพก็ติชมได้นะครับตัวใดผมเว้าผิดพลาดประการใด มาตอนนี้ บอกถึงเรื่องย่อยนะพี่น้องนะ ย่อยนี่ผมไปตัดต่อมาเป็นกากบาทครับ นี่ครับตัวย่อเดิมมาน้ำมันครับผมก็ไปเฮ็ดสีใหม่ก็เอาปอกสีเหลืองออก ก็ไปให้ลงกลึงเปลี่ยนตัวนี้ให้ครับ เอาเป็นกากบาท คือบ่ใส่เป็นย่อยเดิมครับย่อยเดิมกะ พี่น้องอัดเฟืองกันนาสิหูนะครับว่า บ่เกิน 20,000 ก่อนหรือ10,000 ก่อนนะครับบางคัน รับประกันได้เลยครับแตกครับขาด เสียเวลาซ่อมอยู่หัน บางเทื่อเป็นหมื่นสองหมื่นหมดครับซ้ำมีซ่อมเดียวอะไรก็แพง ย่อยไหมหัวไหมก็แพงครับหมื่นสองหมื่น ตรงผมมีอยู่3 ตัวครับย่อย นี่คือลดปัญหาเรื่องย่อยขาดย่อยแตกเลยนะครับ ตัดปัญหาเรื่องย่อยขาดย่อยแตก ก่อนจะมาตัดปัญหาเรื่องย่อยขาดย่อยแตกนี้ ผมใส่เป็นย่อยกากบาทเบิดครับตอนนี้มีย่อยอยู่3 ตัวพี่น้อง คือตัวแรกของผมก็จะเป็นตัวเก่าของ130ขั้นขายไปนะครับตัว130ผมมี2 ตัว แต่ว่าตัว130ผมเป็นย่อยกากบาทซื้อมาเมื่อ ซื้อมาหาพี่กายนะครับ ก็ซื้อมาจาก ในลาซาด้านะครับก็3,500มาตอนนี้ผมเอามาตัดมันสั่นโผดนะพี่น้อง มันก็เลยใส่ว่าได้มันย่อยมาน้ำรถมันก็เลยแตกครับบาทนี้ก็เสียเวลาไปต่อกากบาทอยู่เครื่องมือครับใครแต่ว่าลงกึ่งประเทศไทยไว้ มาตอนนี้ก็เลยได้ซื้อย่อยมาอีกตัวหนึ่งมาสำรองครับ มากับมา เอามาเปลี่ยนกันครับ คือผมซื้อตัวไม้มาซุปเขากับตัวเก่าที่ผมตัดปีกาย แล้วตัวตัดปีกายผมก็ซุปเขาอีกตัวใหม่ มันก็เลยใส่กันได้3ตัวครับพี่น้อง คือเขาลดปัญหาเรื่องย่อยแตกครับแตกเขาก็เล่นมาเอาอยู่เฮือนมาใส่เขาก็อัดต่อได้สบายนะครับ บางคนก็ว่าใส่แบบกากบาทยังมีปัญหาดังดังครับดังเล็กหน่อยครับ สิบ่เงียบคือย่อยมาน้ำศูนย์นะครับ ถ้าย่อยเผามาน้ำศูนย์นี่เงียบดีพี่น้องบ่มีเสียงเลยครับแต่ว่า มันเป็นระเบิดเวลานะครับโมโหว่ามันขาดยามไหนเขาก็บ่จักครับ แต่ว่าเรื่องขาดไว้นี่ยกให้เพิ่นครับย่อยมาน้ำศูนย์เป็นในเครื่องเก่าผมนะครับเครื่อง30 30ผมก็ได้ประมาณ 4-5 พันก่อนครับก็ขาดแต่ว่าตอนนั้นผมก็ซื้อมามือสองนะครับเจ้าของเก่าก็ใส่งานมาคักแน่ละ ถอยไปใส่เราบัน เอาถอยไปแล้วก็เดินมา หมดใจหอดเกียร์ <laughs> อ่ะลงมาถ่ายคลิปถ่ายถ้ำให้มึงพี่น้อง จะหน่อยก็จะขึ้นยาวเองนะครับหลังจากไปเก็บงานรถไถใหญ่เข้ามา นี่ก็มีงานเข้ามาอีกนะครับรถไถใหญ่เข้าก็ สิไปเมืองไหวแล้วก็จังสิไปบอกเพื่อนนะครับว่าอัดเฟืองแล้วจังสิเฮ็ดให้เพื่อนนะครับเพราะว่ามันก็ หนังงานอัดเฟืองก็ยังมีแน่อยู่ครับ เพราะว่าเขาก็บ่ได้ฝากมาได้ดอกพี่น้องเพราะในบ้านเขาไง อันผมบอกถือความผิดก็ขอโทษขออภัยหลายนะครับสำหรับความคิดผมนะ ย่อยมาน้ำศูนย์ผมหวานบ่ทนนะครับ คนขับก็ จักยามได้เพิ่นสิเก่งให้ละพี่น้อง คันบ่อยู่นำเพิ่นมันก็งานมันก็บ่ออกนะครับบางเทื่อก็ได้ ว่าเพิ่นก็ไปเรื่อยของเพิ่นนะครับ โทษกันก็บ่ได้ครับมือใหม่ โอ้ เนี่ยเรียนบทแต่เผาครับจักหน่อยมันไปถือช่วง ก็สวยอีซักนี่ น็อตเซฟตี้โมเดลสิแตกนะครับขาดนะครับ เบิดเป็นถุงสองถุงเลยพี่น้องปีนี้ย้อนเพิ่นว่ากันซับเกียร์รู้เนี่ยนี่นะครับ คือมองได้ว่าเป็นตาเอาเขาก็บ่ถอยเอาทำหน้าอันเป็นหน้าหลองหน้าให้หน่อย เจ้าของหน้ามันก็จะเข้าใจหรอกครับมันเสียเวลา วันนี้ให้รุมก็ให้ไงแน่ครับแต่ว่ากับเฟื่องก็ จากนอนแน่นะครับเพิ่นเอางัวมาลามใส่เพราะว่าเพิ่นก็ทาโดนแล้ว ก็บ่ว่ากันครับเขาก็เอาปากลงตำเอามองได้มันดำเขาก็บ่เอา ช่วงนี้ก็ยังมีงานเร่งแน่อยู่นะครับเพราะว่าก็อัดหอด4 ทุ่ม 5 ทุ่มครับ การเฮาสิอัดเด็กเขาก็มึงเฟื่องนำนะครับถามมันหนักหรือว่ามันเปียกเขาก็เศร้าครับที่โตนรถ เทิงที่โตนเจ้าของเฟื่องเพิ่นนำนะครับมันยกบ่ได้ครับมันหนักพี่น้อง แต่ว่าถ้ามือได้เบา ง่ายกินนะครับหอด4 ทุ่ม 5 ทุ่มเขาก็อัดต่อได้ครับ ก็ซ้ำอัดยามกลางเว้นซ้ำอัดยาม6 โมงเช้า7 โมงเช้านะครับ เขาก็ค่ายสปริงออกให้มันนำ ตอนนี้ผมก็ มาบอกความรู้มือใหม่เล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับมือเก่าก็ อย่าว่ากันนะพี่น้องก็รับชมรับฟังกันไปครับมองได้ผิดมองได้ถือกะ คอมเมนต์บอกผมได้นะครับ ผมก็หัดนำเพิ่นมาคือกันครับอะไรมาจากเพิ่นคือกัน นี่นะพี่น้องสูตรอัดเฟืองก็มีหมุนขวาหมุนซ้ายคือเครื่องไถนาหุดไถนาดำนี่ครับ บางที่บางคนเพิ่นก็ถนัดหมุนซ้ายก่อนหมุนซ้ายเก็บขอบแล้วก็ยังหมุนขวาเขาใน แต่สำหรับผมถ้าหมุนขวาผมสิหมุนเลยครับ ขอบเอาไปเก็บที่หลังครับ คือ ให้คนย่างเก็บขอบให้มันเหลวเขาก็ยังอัดกลางเขาเหลวเขาก็ยังแล่นขอบบานเขาก็ขามให้ไม้เลยครับ นี่ครับบางที่เราก็งับปากอย่างนี้ครับ บางที่คันไถนามันบ่สูงหรือว่าทางบ่สูงเขาก็บ่จำเป็นต้องไปงับดูปานนั้นนะครับ มันเสียเวลา ถ้างับแบบนี้รู้ๆกะผ่านไป1 ถึง 2ก่อนแล้วนะครับถ้าเป็นผู้อื่นครับ ผู้ชำนาญการครับ เอาบ่ได้ว่าเพิ่นพี่น้อง เพิ่นก็บ่ทันชินบ่ทันเก่ง นี่ก็เป็นย่อยเดิมจากศูนย์นะครับ ไปตัดต่อเป็นกากบาทมาแล้วก็มีอีกตัวหนึ่งเป็นสีน้ำเงินครับ เดี๋ยวสิลงรูปไปเบิ่งนะพี่น้อง แต่ตัวละ3,500ครับผม อีกตัวหนึ่งก็ซื้อมาแต่โรงกลึงเป็นสีดำครับมาซุบใส่กันกับสีน้ำเงินอยู่บ้าน คือตัว8ทิศผมแบบย่อยมานำศูนย์8ทิศเห็นบ่ดังบ่มีเสียงอ่ะ ผมตัดทีมแล้วนะครับ เริ่มยี่โรงกลึงคุณพี่น้อง ทีมไปพ้นละ เริ่มถือมานำ เอาจะได้กับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องเพื่อมีกำลังใจคลิปต่อไปนะครับสำหรับ รถอัดเฟืองมือใหม่กับเขามารับชมรับฟังกันหน่อยครับผมกับมือใหม่คือกันครับแต่ว่าก็มีหยังดีๆก็มาแนะนำสู่ฟังครับ เฟืองก็จากหมอบแน่แหละครับอยู่ทงนี้ เดี๋ยวทงนี้ก็ไปต่อทงใหม่ จังน้อยก็ เบิดงานอัดเฟืองสิก็สิไปหาเราเก็บเงินเก็บคำให้ แล้วก็สิไปลงงานรถไถใหญ่นะครับก็สิถ่ายลงให้เบิ่งไปเรื่อยนะครับผม ไว้พบพ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องสวัสดีครับ